ครับสวัสดีครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือเหตุการณ์ จันทรุปราคานะครับ เริ่มแบ่งเวลา 23:27 นาที ตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือเวลา 23:35 นาทีนะครับก็8นาทีแล้วนะครับก็เริ่มแหว่งเรื่อยๆนะครับเริ่มแหว่งเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ จะ มืดสนิทก็คือเต็มดวงเลย ในเวลา 6 ทุ่มประมาณ 6 ทุ่มครึ่งนะครับก็ยังไงก็มีเวลาอยู่นะครับตอนนี้มาดูได้นะครับออกมาดูได้ วันนี้อาจจะไม่เต็มร้อยเพราะว่ามีเมฆบังสลัวสลัวอยู่นะครับ เริ่มแหว่งเริ่มแหว่ง